สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณครูสู่มาดามมาอีกแล้วค่ะ พี่ตุ๊กตามาอีกแล้วจ้า นะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดยำนะคะ ยำวุ้นเส้น หมูยอนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเด้พี่น้อง เห็นบ่คะ ยำวุ้นเส้น ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ยำวุ้นเส้น เห็นน้ำบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ จะแซ่บบ่ ตำคือตำบักหุ่งนี่ค่ะ ตำน้ำเฮ็ดปรุงเครื่องน้ำยำมันซะก่อนเนาะค่ะ ใส่กุ้ง ใส่หมูยอ ใส่หน่อไม้ ผักขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ มะนาว น้ำมะขามเปียก ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลา น้ำตาล ใส่ปลาร้าลงไปพี่น้องเอ้ย น้ำลายเหี่ยเด้นี่ เฮ็ดไปนำ น้ำลายเหี่ยไปนำ <laughs> เบิ่งติล่ะค่ะ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง มา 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 มากินนำกันค่ะ จากครูสู่มาดาม พี่ตุ๊กตานะคะ พาเฮ็ดยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่หมูยอ ใส่กุ้งนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะพี่น้อง มา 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 ได้เวลามากินแล้วจ้ะ กินนำกัน ตักใส่จานซดแซ่บๆ จักบาด มาค่ะพี่น้อง ลงมือรับประทาน ลงมือกินนำกันได้ละค่ะ พี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามนะคะ รัฐมินนิโซตานะคะ พาพี่น้องมากินยำนะคะ ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอนะคะพี่น้อง ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ ใส่กุ้งลวกนะคะ ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่ผักขึ้นฉ่ายนำ ผักมะล่างผักก็มีส่ำนั่นล่ะค่ะ ผักกาด กูผักอันจ้ะ ผักสลัดผักกาดนะคะพี่น้อง น้ำเฮ็ดองตรงพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บคัก มา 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 ซิมนำกันเด้อค่ะ เอาจักคำก่อน โมม มาพี่น้องมา เอ้ย เป็นตาแซ่บคักเนาะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง รสชาติกลมกล่อม ตอนเราเตรียมเครื่อง วิธีเฮ็ดกะปรุงน้ำยำซะก่อนค่ะพี่น้อง โขลกบักพริก ตำบักพริกกับกระเทียมใส่กันค่ะ ตำบักพริกกระเทียมกับบักพริกใส่กันแล้วก็แช่น้ำบักขามเปียกไว้นะคะพี่น้อง แช่น้ำบักขามเปียก เตรียมบักนาว น้ำปลา ปลาร้า ผงนัว น้ำตาลนะคะ หลังจากเราตำกับบักพริกกับกระเทียมแล้วๆนะคะ เราก็เอาน้ำบักขามเปียกลงนะคะ หั่นบักเขือเทศนะคะ บีบบักนาวลงนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาล น้ำปลา ปลาร้า ผงนัวนะคะ ยั่วๆเข้าใส่กันค่ะพี่น้อง ซิมรสเบิ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้กับลวกวุ้นเส้นนะคะ ลวกวุ้นเส้นแล้วก็ลวกหมูยอ ลวกหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไว้ ลวกกุ้งไว้เตรียมพร้อมนะคะ หลังจากเราเฮ็ดน้ำยำแล้วๆ เราซิมได้รสชาติแล้วนะคะ มักรสใดก็ใส่นะคะ กับพี่น้องก็ปรุงเอานะคะ ก็เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นพวกวุ้นเส้น พวกหมูยอนี่ลงในกันกับน้ำยำเรานะคะ คนๆๆ แล้วก็ซิมพี่น้อง ผักขึ้นฉ่ายใส่แล้วก็ซิม แซ่บแล้วก็เอามากินแซ่บๆค่ะ หาผักเคียงหลายๆนะคะ มื้อนี้อึดผักพี่น้องเอ้ย มีมะล่างผักสลัดอยู่นี่เนี่ย ผักกาด แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ว่าเราเอาอีกจักคำก่อน รสชาติสุดยอดค่ะ ถึงใจ มันถึงเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หน่อไม้ค่ะ อันนี้ผักขึ้นฉ่าย นั่นแม่นกุ้ง มันหมูยอ แซ่บให้พี่น้อง บ่ใส่ข้าวปุ้นจ้า บ่ใส่ขนมจีน ใส่วุ้นเส้นเอามื้อนี้ เฮ็ดคือยำวุ้นเส้นนั่นล่ะ แต่ว่าหั้นใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ กับหมูยอ วุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น หมูยอ ใส่น้ำปลาร้า มาเด้อจ้า มากินนำกันค่ะพี่น้อง กินแซ่บให้ มากินยำวุ้นเส้นใส่หมูยอแซ่บๆ นัวๆ กับพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans นะคะ อยู่รัฐมินนิโซตา อเมริกา คือเก่าหม่องเก่านะคะ เมียฝรั่งนะคะ เมียฝรั่งบ้านๆ เมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนานะคะ มาอยู่ต่างแดน มาอยู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย คิดอยากหยังก็เฮ็ดกินเด้ค่ะ เฮ็ดกินสิแซ่บกว่าเราไปกินอยู่ร้านเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันได้รสชาติที่เรามักเนาะ บางเทื่อเราไปกินไปสั่งอยู่ร้านมันก็อาจสิบ่ถูกปาก อาจสิบ่ได้รสชาติที่เรามักนะคะ แบบนี้เรามักหยังใส่ อยากใส่เค็มใส่นัวส่ำใดเราก็ใส่นะคะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ เข้ามาให้กำลังใจติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กัน กดกระดิ่งปิ๊งๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คลิปหน้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ เฮ็ดหยังกินน้อตินะคะ จั่งคอยติดตามเด้อจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีแนวฝากแนวต้อนคือเก่าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไปซะก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ อีกเทื่อนึงจ้า สวัสดีค่ะ